ว่าใช้เฒ่าแก่
โอ้ยไปหาซื้อน้ำมูกน้ำมัน
เอา นั่น
พอแล้ว
มาใส่พ่อว่าท่านว่า
ไม่ให้กินอีกดอก
เอา
พอแล้ว
หมู่เจ้าคนเจียวยากว่าบัดนี้
เจ้าคนโจยดาบวะ
<laughs>
เมียเดี๋ยวที่ปากเฝ้าหรอ พอแล้ว นี่นะที่นอนนอนตัว นี่ว่าสิซื้อยากันยุง ก็ลืม
ไปเฮ็ดอิหยังกาวาซุมื้อนี่
โอ้ยซื้อป่าซอยน้อยนี่จะขาดทุนอย่าลงองค์ไว้นี่
เอา ซื้อไปนี่คือขาดทุนพ่อตาแล้วนะ
ขี่ไร
ปลามันฉี่มันอ้วนหนักขี้มันบ่
นักขี่ขาดนักไร ปลานั่นปลาบ่มีใครมัน ถึงซื้อปลาแพงแนวบ่มีรายได้ดอก
สมมุติว่าซื้อมา <coughs> 10 โลเนี่ยมัน เอาขี้ออกจากโลพ่อตา
10 โลก็ถือออกประมาณ2 โลนี่ละ 2 โล2
โอ้
โลกว่านี่ละ ค่าครัวเข้าไปอีก
ค่าครัวไปอีกค่าน้ำแข็งไปอีก
ค่าน้ำแข็งไปอีก
เจ้าของ
อย่างอื่นอีกต่างหาก
อ้าวค่อยเก็บเล็กผสมน้อยเนาะ
กำไร
ก็เลยเฮ็ดปลาแดกติพ่อตาบัดนี้
เฮ็ดปลาแดกก็มีเฮ็ดสดก็มี
ติ
ตัวน้อยก็เฮ็ดปลาแดก ซื้อรวมๆมา ตัวพอเฮ็ดปลาแดกก็เฮ็ด
ตัวคั่วไว้จะขายก็มี
ขายไปแต่ก็มี มีหรอกเว้ย
เออ
พอ
<laughs>
มีสองตรงป้องกันเนี่ย
มันก็สิคิดต่อเฮาอยู่เดะเนาะมันเห็นขี่มอไซค์เข้ามาเนาะ
ติดต่อ ยินเสียงรถห้องรถ
เออโอ้
ถึงแล้วละ
จะคว่ำปานหยัง
ไปหากอต่อเฟี้ยง ย่านเขาเจ้าก็เฟี้ยงกันเลยบ่ ถึงขั้วป่าหน่อยมันเลยแล้วคำเลยบ่ได้ไปหากอน้ำหนทาง น้ำรอทางก็พอได้อยู่
เอาบ่อน เอาเฟียงมาไว้บ่พ่อตา
บ่ว่าสิบ่ทันเอา
เป็นจั่งใดคือบ่เอา
ท่านนี่มีหม้องเมียน
โอ้
มันก็หญ้าก็พอได้กินอยู่คันเกี่ยวคันกอให้กินก็ได้
มันเฮาได้ซื้อบ่เนี่ยซุมเขาเจ้าสีข้าวแล้ว
โอ้ยซื้อคือเจ้าอัดมาขายปีนี้แพงเฟียง
บ่เฮาไปแก่เอาจั่งซี้แหม
คือเจ้าก็แพงไปเถิด อัดทางนี้ขายแล้ว
ติ วันสิขอกันง่ายๆเลยว่าติ
หม้องเขาเจ้าบ่แพงก็มี
อืม
จังนึงเขาเจ้าก็ไปซื้อไว้หมดไว้ถ้าอัด
เออ
บ่มีปัญญา
อืม คุณแม่ทางไหนน่ะ
นั่นแหละเด่นอยู่หลังในพุ่นน่ะ
อืม
โอ้ย เลี้ยง ลูกเลี้ยงหลานหนึ่งเขามือละก้อนเลยบ่เหลือ
โอ้ หลายคน
หลายแล้ว ลูกหลาน เฮ็ดปูเฮ็ดปลากินน้ำเด้
เออ
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
ได้แล้ว
คันบ่เลี้ยงก็ว่า
อืม
บ่มี
บ่เลี้ยงแหน่เพราะว่าติ เฒ่าแก่
ว่าบ่มีข้าวอยากกินข้าวอยากก็เลี้ยงไป
อืม
จักสิเฮ็ดจั่งใด
อืม
อันนี้นึ่งข้าวกินเองอยู่
เอา อยู่ผู้เดียวติเดี๋ยวนี้
อยู่ผู้เดียว
เอายายก็สิบ่มาพี่ติ
มันข้าเฮ็ดแนวกินสู่ลูกกินอยู่ ในบ้าน
ลูกใหญ่ไปทางใดลูกใหญ่
ลูกใหญ่ก็ยังนี่
เอา เฮ็ดสู่กินมันติลูกใหญ่ก็ได้
เพิ่นอยากแกงเห็ดติ
โอ
อยากนึ่งเห็ด
้
เพิ่นสิเล่นนึ่งเห็ดใส่ปลานิลน้อย
อืม
นี่พี่บ่อยากจังซั่น
เออ
เดี๋ยวเขามานึ่งกินเองมัน เอาเว้าแล้วก็บอกเขามานึ่งจักบาท
เออ จังแซ่บตัว
อยู่ผู้เดียวคือสบายสบุญยามจังนี้
โว้ย
ยามเมียกับเมีย
ผ่านอยู่วัดป่าพุ่นแล้ว ทำมาหากินเนาะ ปากกัดตีนถีบ
อยู่คนเดียวติดเตาแก๊บตุบตับขึ้นรถ
ว้าย ตรวจจัดแล้วเนาะ
จากเบียร์ก็แก้เบียร์ ยังบ่ทันได้
เข้ามาเข้ามา เข้ามามาเข้า
ที่มาแอบเขาทางเราต้องมีเช้าเย็น มันเอา
คนเคยแก้เสียเด้
คือเจียมันนั่น ตั้งแต่กี้มุดน้ำ
อืม
ฟังเขาตากแดดวันนู้นวันเว้นเนาะ จนหัวเดินหุ่นเดียว
อืม
ดังนี่พวกมัด
เสียบ่นุ่ง
เสียว่านุ่งบ่ได้บ้านแหมัดมือมัดเว้นมุดน้ำมัดมือมัดเว้น
อืม
ดู มุดน้ำปอดปอดอยู่พุ่นเนาะ
อืม <coughs>
มันใจเชื่อครึ่งมือ
ปลากะโลถึกๆบ่แต่สมัยก่อน
มวย ปจีก็7 บาทท่านแล้ว5 บาท 7 บาท
อืม
ไปว่าสั่น
เออ
ตื่นขึ้นมาตั้งตัวแต่แนวเดียว กลับขึ้นมาก็ตาแดงยิ่งฮีก็ไม่เกี่ยวเรา
ครับ เออ เบิดปีเบิดชาติบ่พ่อตา
มัดปีมัดท่า ออกจากหาก็ไปหาแท่งปลา
เออ มันอยู่บ้านเขื่อนเนาะมันเป็นจั่งซี้เนาะ
แท่งปลาก็ไปมัดคืน
อืม
จอดแจ้ง
เออ
นุ่มเช้าก็
เอ้าบ่นอนบ่ได้นอนบ่
นอนกังเวียน
อืม
กินข้าวกินน้ำแก้เราคือเขา
อืม
ขาดเราว่าได้ ตะกี้มันอยากพวกกินบ่มีผู้ใดจับเด้ออยากพวกกินพวกหวานหันมัน
เอา อย่าขยันบ่พ่อตา
อย่าขยัน
โอ้คุมื้อนี้มีบ่เหรอ
มันมีดอกจุง
เออบ่ได้ยินในนี่ก็ได้ ผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่น
พวกกินหลอดทั้งมือนี่ละ
อืม
20 เม็ดหลอดละ5 บาท
เทเบิดขึ้น
คืนนึงก็กินเม็ด2 เม็ด
อืม
กุมมัดขึ้นจอดแจ้ง
ห้างเที่ยเนี่ยตาลายเห็นขอนไม้ก็ว่ามันปลาก็มี
บ่มีจักเทื่อ
ที่
มีแต่เอาแม่นๆเลย หิวนอนก่อน พักผ่อนในหัวเหี้ย
อืม
ง่วงแง่งยาบ่อยู่
เออ
จะปอบกินกับท่านใจแล้วบวกด้วยกัน
บัดนี้มื้อคืนหนึ่งได้จักบาทพ่อตาบัดนี้
หน่อย น้ำมันขวดละ2 บาทน้ำมันตัด มือนึงก็ได้100 กว่าบาท200 บาท
ขายแล้ว
ขายแล้วป่าบ่มีราคา300 400
โอ้ แต่ว่าก็แต่สมัยก่อนเนาะสมัยพ่อตา ยังหนุ่มๆอยู่มันก็สิเงินก็สิแพงเนาะ
เที่ยงอยู่
ได้100ก็สิส่ำได้1,000คุมื้อนี้ล่ะ
หน่อย ตอนเฮียปลาจอยนี่ มือละ2,000 3,000 พู้นแหล้ว
อ
ปลาโลืละบาท2
ม
บาท
อืม
มันบ่เคยมีคนซื้อทำนี้บ้านพอคือมาซื้อ
เออ
ยึดปลาเกียร์กระทุงถังละ25 บาท
อืม ซุมหามาเนี่ยคันมันเก็บไว้ซื่อๆนี่มันว่ามันได้เป็นองค์แล้วบ่พ่อตาเงิน
เงิน ไม่ มันสิบ่องค์แดงแล้ววะ
บ่ <laughs>
เห็นมันยัง
เออมันแม่นอยู่เดะเนี่ยหาคักหาแหน่เดะเนาะ
หากักหาเนี่ย มือละพันก็มีมือละหมื่นก็มี
เออ
มือละ300ก็มี
อืม มันกินไปนำมันเลยบ่ยั้ง บ่แม่นเรา บ่แม่นเราบ่ได้วางแผนการเงินไว้ซื่อดอก
จะกินอยู่แต่ว่านั่นหมด
อืม
ก็หูจักตัวว่าเจ็บ
เออ
มันบ่พอใช้
มันหลายปาก
ยามบ่ได้ ก็เดี๋ยวมากินนั่นแหละ
อืม
เห็นพระเจ้ารวยก็อยากรวยก็ยืมเงินมา
เออ
เฮ็ดอันนั้นอันนี้ก็ขาดทุนไป
ซื้อดังซื้อหยังเพิ่มอีกเลยติ
ซื้อดังซื้อหยังก็ขาดทุนไปซื้อหมูซื้อ หมามาเลี้ยงเอาไปมากก็
ขาดทุน
ขาดทุนติดหนี้ไป
อืม ก็ได้ไปเริ่มต้นใหม่อยู่เรื่อย
เริ่มต้นใหม่แล้วเลี้ยงเทียก็ต้องมีเงินในถุงเนี่ยก็เข้าวงการพนันเนี่ย
เออ
คบหมู่คบพวก ไปเรียนกุ้งไก่ไฮโลไปทั่วแล้ว
มันก็ มันก็สำมะปีเนาะ
จำปาปี ผลสุดท้ายก็ติดหนี้เขาคือเก่า
อืม วงเวียนชีวิตเนาะหลวงตาเนาะพ่อตาเนาะ
ยกเรียนชีวิตก็ยังว่า
วงเวียนอยู่กับนี่ล่ะอยู่กับนายทุนเนาะ
หาได้หลายปานใดมันก็บ่ยังสิกินเก่ง
อืม
เห็นเขากินหยังก็อยากกินเห็นเขาขี่รถก็อยากได้รถแล้วมันเงินบ่มี
เออ
มันก็ดาวได้อยู่แล้ว 4,000 5,000 10,000นั่นน่ะ
อืม
ยามมันบ่ได้มันสิกินหยังบาดนี้แพงไว้แตงวดรถ
เออ
กินหมดแล้วงวดรถบ่มีก็ยืมใช่แล้วบาด
อืม จุดแก๊สไปกาว่า
นะ
จุดแก๊สแล้วบ่
หยุดแล้ว
ติ
เลยบ่
ได้บ่เหลือ
จะสิเป็นจังไดมาจังได ขอเนี่ยถึงจะว่ามี เฮียน ให้ลูกให้เมียอยู่กับพ่อ นั่นจะแม่นสิเห็นได้ตายไปแล้วบ่มีผู้ใดว่า
อืม
มึงขึ้นมาใส่หนี้กูว่าซั่น ผู้อยู่รับเคราะห์เอา
เออ
เท่านั้นตัว
เท่านั้นตั่ว
เฮ็ดจังได มันมีมาแล้วเดี๋ยวมันหาอยู่มันก็บ่จุกจักเทื่อ มันอยากได้หลายอยู่นั่นแหล้ว ครอบจากรวยนี่ล่ะมันทุกข์ตึมอยู่นี่ ซื้อเลข
<laughs> ญ้อนความอยากติ
โอ้ความนอนความอยาก
เออเราสิหาทางออกจั่งใดรึพ่อตา
จักนั่นนึงก็ว่าเลขดังมากกูบ่ซื้อดอกว่าซั่นคันว่าดังมากว่าซั่น
เออ เออ
คันบ่ซื้อเขาก็ซื้อไปนำสองงวดสามงวด เจ้าของซื้อนำเขา ลุยปุ๊ดไปซ้ำ
เฮ้อวิธีรวยนี่วิธีหาเงินได้หามาจนว่าหลบปิ้นหลบไปบ่
โอ้ย มันสิหาจังได๋มันสิร่ำสิรวย ก็พอได้อยู่ได้กินแต่ว่าก็ดีอยู่ดอกว่า
อืม
กินวาสนาว่าพอได้อยากได้กิน ถูๆไถๆไปใช้หนี้ไปนำ
อืม
ทางแม่มันเฒ่ามันสู้ไปบ่ไหวแล้วมันเฒ่าแล้ว
เออ
ใกล้สิฮอดโลกสี่เหลี่ยมแล้ว
อืม <laughs>
ซุ่มนุ่มซุ่มแหน่งเลยแต่มันสิเอาบอกมันบ่ฟังก็สร้างแม่มัน
อืม
มันบ่เสียเฮาดอกซุ่มเฮาเกิดก่อนพันก่อนเฮาเฮาก่อนเขา เขาบ่เสีย
เขาบ่เชื่อเราเราบอกน่ะ
บ่เขาบ่เสียดอกหยังก็สร้าง มึงขี่รถกูต้องขี่รถต้องหาเอาได้
อืม
หาเอาได้ นี่ก็ใครอยู่เด้หามันรอดมันใครอยู่เด้
อืม แต่ว่าเงินนี่ได้ทุกมื้อบ่พ่อตาเงินนี่
ได้ทุกมื้อเงิน
จับทุกมื้อได้ทุกมื้อ
ได้ทุกมื้อมื้อ100 200ได้
เออ
บ่ขาดจักมื้อแต่ว่า100 200นี่มีแต่ซื้อกินก็บ่พอดอกวะ จกทึน
อืม
มันหลายปากหลายใจหลายใช้หลายสอยค่าฟืนค่าไฟค่าน้ำ
อืม หาโรงเรียน
ค่าโรงเรียนค่าหยังไป โอ้ยหาเงินมื้อละ300นี่บ่เหลือจักบาทแล้วซุมื้อนี้
อืม
คันหลักพัน 2,000ขึ้นไปแค่แน่เหลือ
อืม
จากว่าเหลืออยู่เป็นพันอยู่คันได้2,000ซึ่งปลาก็บ่หลาย
อืม
ราคาก็ราคาเก่าอยู่ดอก ปลาก็บ่หลายน้ำหนักก็ขาดหลายนั่นแหล้ว
เฮ็ดอิหยังแหน่บัดนี้ ทุกเฮ็ดอิหยังแหน่อาชีพพ่อตาน่ะ
โอ้ก็เฮ็ดได้แต่ปลาเท่านั้นสิไปลบปิ่นลบไปอีกบ่ได้ดอก
ลบเฮ็ดปลาเลี้ยงงัว
นั่นแหละ
สองอย่างแม่นบ่ที่รายเงินเข้า
สองอย่าง สิให้ไปปลูกเกษตรนี่ว่าเฮ็ดบ่ได้แล้วปลูกผักปลูกหญ้าอีกก็บ่ได้
อืม เฮ็ดปลาแดกนำแม่นบ่พ่อตา
เฮ็ดอยู่ปลาร้าก็เฮ็ด
ปลาแดกปลาร้า
ตัวใดเน่าตัวใดเสียตัวใดบ่งาม
อืม
ปลาร้า
อืม
เป็นตัวงามก็แค่นี้
รวยทางใจก็พอแล้วพ่อตา รวย
แต่ว่าแค่นี้แต่ว่าคัน
ให้ลูกให้หลานเรามา
พอได้
สืบทอดต่อไป
อยากได้กิน
อืม
ลูกหลานนี่คันมันนี่มันบ่ยั่งดอกคันบ่จริงอีหลีนี่บ่ยั่งแท้
อืม เพราะว่าหยัง
โอ้ยมันใส่ใจเกินโต
โอ้ ใช้เก่งเนาะ
ก็สิเขาก็สิรอท่าเวลาแม่นบ่
เออ
นอน6 โมงกูจังสิลุกกูจังสิไปซื้อทำงานพุ่น
เออ
ป่าคนที่สิได้100 โลเขาหาบขึ้นไปขายทางอื่นซุ่มตอน6 โมงเช้า
โอ้ เราต้องไปแต่ตี 4ตี 5บัดติ
ตี 4ตี 5ผู้ใดแล้วก่อนเขาก็ซื้อเอาก่อน
อืม
ป่าเขาสิบ่ได้รั่วไหล
ส่วนมากลูกหลานไม่ตื่นสวยแม่นบ่
โอ้ยตื่นสวยรอท่าเวลาเลยล่ะ
แจ้งซะก่อนหมดเลยติ
บ่ว่าแต่ลูกหลานซุ่มผู้ใหญ่ก็คือกันซุมื้อนี่
อืม
คือบ่ฮอดเวลาเขาสิบ่ลุก หยังก็สร้างขออย่างเดียวกูลุกขึ้นมากูได้กินโลด
<chuckles>
ซ้อมมึงผู้ใดมันก็เป็นจังซั่นมาหลายอยู่นี่ล่ะ
อืม
ลุกไปหยังแต่เช้าแต่หิวนอนเขาว่า
เออ
อ้าว มันก็ธรรมดาตัวหา บ่มันมีมันละเฮ็ดจังได ตั้งแต่นอนคักๆก็ยังจมว่ามีอยู่
เออ
บ่ไหวแล้วท้อแท้แล้ว
เทิงท้อเทิงแท้ติ
ทั้งท้อทั้งแท้แล้วเดี๋ยวนี้
ว้าย
ยังหลายคนยังวุ่นวายมันสมอง เว้าบ่ฟังความ
อืม
แนวนั้นแนวนี้
อืม จวดจาดฟาดบึ้มเบิ่งดู
จวดอยู่นี่
<laughs> มันเป็นหยังคือยัง ท้อทั้งแท้แท้เดี๋ยวนี้
มันก็ท้อคือแท้แท้ เฉพาะปากเจ้าของมันปากสองปากมันกุ้มอยู่
มัน
ที่มันสามมันสี่มันห้าขึ้นไปแล้วมันจังบ่ไหว
เออ การทำมาหากินเนาะ
ทำมาหากิน มือได้ก็ว่าเจ้าของจริง
อืม
มือบ่ได้ก็ กูยืน